เดียวพี่
อยู่เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวรู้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 
พี่ทำผมตื่นเต้นดิ
โอเคครับมา save มา อย่างต้อง save ก่อนขึ้นมา39ขั้นนะครับโอเค ขึ้นมาเลย39ขั้น แล้วมันจะ save ได้พอดีโอเคครับเดินขึ้นตามพี่ขึ้นมาเลยนะครับผม
ไลฟ์เหรอ
ได้จ้ะ โอเคมุดใต้นี้นะครับระวังหัวนิดนึงก้มหัวนิดนึง เพราะลูกค้า จะโดนหลายคนแล้วป๊อก กลัวความสูงจังเลยพี่ก็กลัว
กลัวไหมพี่
หน้าเนื้อซิดไปหมดแล้วเนี่ย safe ดีเปล่าก็ไม่รู้พี่เนี่ย
เอาอย่างนั้นเลยครับพี่ นี่ safety talk เหรอพี่ไม่ใช่
น่ากลัว
scary talk
แบบขู่ไว้ก่อนกลัว
เออ
ดูหน้าเนื้อซีดไปหมดเลยเนี่ยเมื่อเช้านี่ยังเป็นเลือดฝาดอยู่เลยนะยังแก้มแดงโอ้ตอนนี้ซีดพี่
เอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
ไม่รู้มาทำอย่างนี้ได้ไงไม่รู้พี่เป็นคนกลัวความสูง
เออแหม safety talk ผมว่าวิ่ง scary talk
วันนั้นตรงนี้ ลูกค้าอุตริ โชว์พาวโชว์สาว
เออ
เดินมาตรงนั้น
เออ
เมาไปเมาจากไหนจากข้างล่างมาไม่รู้เออร่วงตกมานู่นเหรอตรงกวางนะครับ
ร่วงเหรอ เออเดี๋ยว
โอ้ยตรงในหัวเนี่ยไอ้หมวกสีส้ม
เออไปคุยอยู่กวางแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้คุย
เหรอ
กวางมาคุยด้วยมันไม่คุยด้วย
<laughs>
<laughs> มันไม่คุยกับกวาง
ไปไปไป
โอเคครับ Scary Talk ไปแล้ว
เอาต้องหย่อนลงไปก่อนหรือเปล่าพี่หรือไง
ขออนุญาตเปลี่ยนใจได้ไหมพี่
อะไรพี่
ผมจะจับแบบพิเศษให้พี่เลย
แบบไหน
ไปแบบ hardcore หน่อยแล้วกันเนาะ
อย่างนั้นเหรอพี่
ขากลับค่อยกลับแบบธรรมดาขาไปผมส่งแบบพิเศษเนาะจัด
เอ้ยเดี๋ยวพี่ยังไงอะพี่ต้องบอกผมก่อนดิ
เอาหน้าไปหน้าไปเลยเอาปกติเราไปอย่างงี้อันนี้ปกติ
อ่า
ไปปกติเราไปแบบคลิปหลัง
อ่า
เราซูเปอร์แมนพี่
งั้นเหรอ
เราใจกว่าเชื่อผมปลอดภัยพี่
เออเอาจัดไปดิ
มาพี่ มุดมาฝั่งนี้พี่แป๊บหนึ่งนะครับ บิดซ้ายนิดหนึ่งพี่
ไปแบบซูเปอร์แมน
อันนี้ถือพี่ถือนี่แน่นๆอย่างเดียวพอ
ได้
อื่นหน้าที่ผมขวาหันพี่ ขวาหัน แป๊บหนึ่งนะพี่นะ ไปกลับหรือไปไม่กลับพี่
กลับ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 
กลับนะโอเคนะ
ฮะ
พี่คุกเข่าลงไปครับ
ภูเขาเงี้ย
คุกเข่าเลยพี่คุกเข่าจริงๆเลย
เหรอเงี้ย
โอเคครับพี่แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตเร่งชุดพี่ วันนี้ยังไม่มีอุบัติเหตุเลยพี่
เฮ้ย
ไม่มีปัญหาครับ
จะดีอ่ะ
โอเคนอนคว่ำครับพี่ นอนคว่ำไหมพี่
ลองคว่ำเลย
หัวไปว่าหางมาที่ละรอแป๊บหนึ่งพี่รอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมยัง
พร้อม
ไป
ตามมานะครับผม โอเคครับ
ขากลับครับ
ครับผม ที่จริงไม่น่าจะมีขากลับนะ
เฮ้ย อย่าเลยพี่นะ
โอเคครับ safe ครับ ด้านขวาเลยครับ
เดี๋ยวพี่
ไม่ต้องกลัวครับผมจะพยุงพี่ไว้ โอ้ผมจะพยุงพี่ไว้ไม่ต้องกลัวครับ
โอ้โทษพี่โทษ เฮ้ยไปทางไหนวะเนี่ย
โอเคครับ โอเคครับ safe ใส่ safe ผมเกี่ยวพี่ไว้แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้กลับธรรมดาพี่
ใช่ครับ โอเคครับตอนนี้ครับ เสียบไว้ ลองใส่อุปกรณ์เองไหม
อะไรพี่
ลองใส่อุปกรณ์เองไหม
ไม่พี่ใส่ดีกว่า อย่าเลยนะ พี่ใส่เถอะ
โอเคเดินมา1 ก้าว safe แล้วเดินครับ โอเคแป๊บนึง เดี๋ยวพี่จะเช็คทุกอย่างเลยจับตรงนี้นะครับ
ครับผม
โหไว้ห้ามจับลูกรอกห้ามจับสลิงนะเลือดออกทันทีโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่จะเช็ค
ครับ ครับผม
safe ก่อน เช็ค เช็ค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 โอเคครับสามารถไปได้เลยพร้อม ครับเดี๋ยวจะห้อยเต่งนิดหนึ่งนะครับห้อยเต่งนิดหนึ่งเดินไปนะครับยกขาขึ้นห้อยตัวห้อยตัวห้อยตัว
ห้อยนี่ นี่เหรอพี่
โอเคครับผมพร้อม
โอ้ขอบคุณครับพี่
ครับผมยังไม่จบพี่อะ
เอางั้นเหรอ
ตะกล้อง พี่งับข้าวหลามหน่อยเก็บข้าวหลาม
เอางั้นเหรอ ขอบคุณครับที่ติดตามครับขอบคุณทุกท่านครับ
มันไหมพี่
ขอบคุณพี่คนนี้ด้วยครับพี่สุดหล่อพี่ชื่ออะไรพี่
ขอบคุณครับพี่ชื่อเจดครับ
อ๋อ เดี๋ยวเอา ผมละเอาผมด้วย เอา โอ้สุดยอดครับอันนี้เป็นแบบแถมพิเศษนะ เอาพี่ ผมอ่ะ เอา เดี๋ยวดิพี่ ผมอ่ะ โอ้พี่เขาแกล้งครับ โอ้ นี่ครับเป็นแบบ tag team ครับโอ้โหครับ ขอบคุณครับพี่
ครับพี่ชมวิวฟรีวิว
สบาย
เห็นไหม
โอ้
ขุนเขาเนี่ยถ่ายวิวพี่ถ่ายวิวไปเห็นไหม ล็อก the view ให้แจ่มไหมพี่
โอ้สุดยอดครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสุดยอดครับโอ้ต้องขอบคุณพี่มากจริงๆครับพี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่ชื่อเจดผมชื่อเจดครับผมครับผม
พี่เจตครับ สาวๆติดตามอินสตาแกรมมาได้ครับ ดูครับ โอ้โหสุดยอดพี่ ผมจ่าย200นี่พี่เล่นสัก 2,000 นะ
คุ้มไหมยังพี่ไม่คุ้มไปโดดอีกรอบ
โอ้อย่าเลยเพื่อนพี่นะ <laughs> เหงื่อแตกเลย สุดยอดเลยขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามครับHugAsia Channel ครับ
ขึ้นมาครับพี่ครับ ขาขวาก้าวขึ้นมาพี่
เดี๋ยวนะพี่
ปล่อยมือนี่พี่มามือนี่แข็งเชียว
โอ้ย เกือบเป็นลม
ก้าวลงมาครับพี่
โอ้ยสุดยอด สุดยอดครับเอาพี่ยกนิ้วหน่อยโชว์ก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับผม